สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ต้อนรับปีขาลปีเสือแล้วนะคะ วันนี้นะคะโบจากศูนย์รวมเต็นท์รถยนต์มือสองนะคะ TK Good Car ในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถ วันนี้ก็จะมารีวิวรถนะคะ เข้าใหม่ประจำสัปดาห์อีกเช่นเคยนะคะ อันนี้เป็นสัปดาห์แรกของโบที่มารีวิวกับเจ้าตัวคันนี้นะคะ เป็น TOYOTA CAMRY นะคะ ปี 2008 นะคะ สีบอลเทาเทาๆออกเทาๆนะคะ นกพิราบคันนี้นะคะ เครื่อง 2.0G นะคะ รถคันนี้สวยมากบอกเลยว่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะคะ หารถนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ราคาไม่สูงมากนะคะ 300,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือแนะนำเป็นคันนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะ กับเจ้าตัว Camry คันนี้กันว่า ฟังก์ชัน ออปชัน แล้วก็ภายนอกภายในเขาสวยมากน้อยเพียงใด เดี๋ยวเรามาชมเลยจ้า แล้วอันดับแรกเลยรอบคันบอกเลยว่าคันนี้สีเดิมๆนะคะ สีสวยมากนะคะ สีจะเป็นโทนแบบว่าสีเทาออกเทาฟ้าๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหลอดโคมไฟนะคะโปรเจคเตอร์นะคะ จากศูนย์โตโยต้ามาเลยนะคะ คันนี้ก็คือเดิมๆยังไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนนะคะ หลอดไฟยังมีการ สีใสนะคะ ไม่ได้มีเหลืองหรือแตกลายงาอะไรนะคะ ก็คือเดิมๆเลย แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอก เวลาเราขับรถไกลๆหรือเจอฝนเจอหมอกอะไรเงี้ย มันตรงนี้ช่วยได้นะคะ ก็คือจะมีมาให้แล้วนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะออกแบบมาเป็นด้วยกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ จากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ อันนี้ก็คือยังของเขาเดิมๆอยู่นะคะ ยังคงสวยแล้วก็ไม่มีรอยบุบรอยชนนะคะคันนี้ แล้วก็ด้านล่างนะคะ อันนี้จะเป็นช่องระบายอากาศนะคะ จากด้านในนะคะ ก็คือเป็นตัวกรองนะคะ ออกมาตัวนี้ก็เป็นช่องระบายอากาศความร้อนนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าถึงรถจะเป็นปี 2008 แต่ว่า ยางนะคะ ยางนี้ยังเป็นยางปีใหม่นะคะล้อเดิมของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นยางปีใช้ยาวๆเลย น่าจะปี 2021 ค่ะ ใช้ไปเลยยาวๆนะคะ สีด้วยสีก็คือสีเนี่ยเป็นสีที่สวยนะคะ ก็คือว่าสภาพสีรถเนี่ยก็คือโอเคนะคะ ที่มาเดิมจากเจ้าของเนี่ยคือสีไม่มีช้ำไม่มีรอยอะไรมากมายนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ก็จะคือเป็นมีไฟกระพริบนะคะ ให้บุคคลที่ขี่สวนทางเรามาได้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ด้านกระจกนะคะ ตัวมือจับเนี้ยจะเป็นตัวมือจับโครเมียมนะคะ อันนี้ก็คือเดิมจากศูนย์เข้ามานะคะ กันสาด หรือที่กันแมลงอันนี้ก็จะคือ เดิมๆนะคะ ติดมาอย่างไงก็คืออย่างนั้นเลยนะคะ Camry เลยนะคะ รถสวยนะคะ สภาพดีนะคะ ไม่มีช้ำนะคะคันนี้ที่สำคัญละรถก็ไม่ได้ติดแก๊สนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ Camry ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไฟของเขานะคะ ไฟท้ายนะคะ ตกแต่งออกมาได้ ดู smooth กันนะคะ คือเป็นไฟกลมท้ายนะคะท้ายกลมอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง 2.0G นะคะ หรือเครื่อง 2,000 cc นะคะ เรามาดูทางข้างท้ายเขานะคะว่า เขาเนี่ยกว้างใส่ของสัมภาระได้เยอะมากน้อยเพียงใด อันนี้ถือว่ากว้างนะคะ รถสภาพแบบ สวยนะคะ รถสวยนะคะ อุปกรณ์มีครบนะคะกุญแจนี่นะคะล้อยางนะคะล้อยางอะไหล่นี่ใหม่มากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญรถเนี่ยไม่มีช้ำเลยดูได้เลยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะคันนี้ซีลเดิมจากโรงงานมาครบนะคะคันนี้ ดูนะคะรถนี่ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ไม่ได้ช้ำอะไรนะคะ เดิมๆมาเลย อันนี้คือแบบเจ้าของค่อนข้างที่ดูแลดีมากนะคะ เอามาดูกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สีรอบคันนี้ก็คือสวยนะคะ อันนี้ก็ ค่อนข้างที่ เราก็จะแกะนะคะ อันนี้ก็คือเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมเนี่ยค่ะตามรอยนะคะ นี่นะคะ มันก็ยังคงเม็ดอาร์ตเข้มๆอยู่นะคะคมนะคะ มาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวโบจะพามาดูนะคะ จากเราดูรอบคันรถของเจ้าตัว Camry นี้แล้ว เราก็จะมาดูในส่วนของหน้าห้องเครื่องกันนะคะว่า ของเขาเนี่ยโอเคนะคะ ห้องเครื่องก็ สะอาดเรียบร้อยนะคะ เครื่องเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานเลยโช้คอัพเด้งดีปกตินะคะ เปิดแล้วเด้งขึ้นได้เลยนะคะ รถก็ค่อนข้างสภาพเดิมค่ะ เครื่องตัวนี้ก็เดิมนะคะคานนะคะ อันนี้รถเนี่ยมันไม่ได้มีในส่วนของตัวชนหนักเข้ามาแบบโดนห้องเครื่องหรืออะไรนะคะ คันนี้ก็คือรถนี่ค่อนข้างที่โอเคเลยนะคะ ถึงจะเป็นรถ ปีต่ำนะคะ แต่ก็ยังคงเดิมดูนะคะน็อตเขาไม่มีการแกะอะไร นะคะ ถือว่าน่าใช้นะคะ และที่สำคัญเนี่ย รถของเขาคือค่อนข้างที่รถมันไม่ได้ติดแก๊สคือโดยหลักๆแล้วเครื่องประมาณ 2,000 เงี้ยเขาจะติดแก๊สแต่ว่าคันนี้ ก็ยังคงสภาพเดิมโดยที่ว่ารถไม่ติดแก๊สนะคะ ก็คือ ลูกค้าซื้อไปเนี่ยสบายใจเลยนะคะ นี่นะคะ เดิมๆมอกงมอกเขาก็ยังคงอยู่นะคะ เหลี่ยมเดิมนะคะ มันก็มีริบรอยบ้างนะคะตามการใช้งานนะคะ แต่ก็คือเนี่ยคงเดิมหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือฝากระโปรงอ่ะมันยังไม่ได้น่าจะไม่มีได้มีการทำสีนะคะ เพราะว่ามันยังไม่มีการแกะถอด เพราะว่าถ้าในการที่เราแกะถอดอะไรตรงนี้มันก็จะมีริ้วรอยบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลง เวลาเอาลงปิดเราก็ปิดอย่างนี้นะคะ ถ้าโหนเนี่ยมันบางทีมันจะทำให้โชคเวลาเด้งไม่ดีมาค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน ว่าเป็นยังไง มาดูด้านในกันนะคะ ด้านในค่อนข้างที่โอเคนะคะ ถึงว่า Camry เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้และที่สำคัญเนี่ยเบาะเนี่ยปรับไฟฟ้านะคะ ไม่ได้ปรับมือนะคะ ตัวนี้คือปรับไฟฟ้านะคะ เลื่อนเห็นไหมเอ่ย เลื่อนมันคือเลื่อนไฟฟ้านะคะ แล้วก็ด้านคนนั่งก็เหมือนกันนะคะ ปรับเอนนอนเนี่ยก็คือใช้ไฟฟ้า ปรับเลื่อนเนี่ยไฟฟ้าได้หมดเหมือนกันนะคะ จะเอนจะนอนจะนั่งเห็นไหมคะ เบาะปรับได้ทั้งคู่เลยนะคะ คือถือว่าดีนะคะ ตัวนี้ลองดู ทีเดียวสตาร์ทติดแอร์เย็นฉ่ำรับประกันว่ารถคันนี้สบายใจหายห่วงนะคะ แอร์เย็นมากนะคะ แล้วก็ รถสภาพภายในเนี่ยกลิ่นก็คือไม่เหม็นอับไม่ชื้นนะคะ ก็คืออันนี้คือแบบว่าการฟอกอากาศของแอร์เนี่ยคือดีนะคะ อันนี้ลูกเล่นของเขาก็คือ ตาม process เลยใส่ CD ได้นะคะ ฟังวิทยุ FM นะคะ AM ได้หมดเลยนะคะ ฟัง AUX นะคะ ตัวนี้ที่สำคัญเนี่ยมันยังดีตรงที่ว่าพวงมาลัยปรับ multifunction ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยปรับ multifunction นะคะ ออกแบบมาได้สวยนะคะ ก็คือตัดด้วยลายไม้นะคะ แล้วก็ มีตัวเจ้า Airbag นะคะ Airbag ก็คือจะเป็นในส่วนของด้านคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นด้านคนนั่งแล้วก็คนขับนะคะ2จุดนะคะ ตัวนี้เวลาเราทำเราก็สามารถปรับเบาเสียงอะไรตรงนี้ได้เลย โดยที่ว่าเราไม่ต้องเสียสมรรถนะในการขับนะคะ ไปปรับเลื่อนตรงนี้ก็คือดูที่ พวงมาลัยของเราได้เลยนะคะ แอร์เราก็ปรับง่ายๆนะคะ ระดับความเย็นนะคะแอร์เนี่ย คืออันเนี้ยข้อดีนะคะ Camry เนี่ยเขาทำออกมาก็คือว่า ถึงจะเป็นปี 2008 แต่คือว่าเวลาที่ลูกค้าปรับเนี่ยฝั่งคนนั่งหนาว อยากจะได้ความเย็นฉ่ำขึ้นมา เพิ่มขึ้นไม่ให้มันเย็นมากก็สามารถปรับอยู่ที่ 25 องศาก็ได้ แต่ว่าฝั่งคนขับอาจจะร้อนนี่ค่ะ สามารถปรับได้ คือมันปรับได้2ฝั่งค่ะ ลูกค้านี่ คือเราแล้วแต่เราจะเอาความเย็นเท่าไหร่ คือไม่ต้องแย่งกันแล้วว่าเฮ้ยฉันหนาวอันนี้คือเย็นฝั่งคนขับ 20 องศาฝั่งคนนั่ง 25 สบายเลย แล้วตัวนี้มันจะมีแอร์หลัง แอร์หลังซึ่งตรงเนี้ย ตัวเนี้ย Camry นะคะเขาจะทำแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งไม่ต้องมาแย่งกับคนข้างหน้า อันนี้ก็คือเย็นมากเลยนะคะ เย็นฉ่ำเลย ก็ยังมีในส่วนของ ช่องใส่ของนะคะ นี่ ใส่สัมภาระต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือใส่แก้วน้ำชาร์จแบตเสียบที่เสียบบุหรี่ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะคะ ใส่แก้วน้ำก็ได้คือทำมาให้เรามีช่องปิดด้วยนะคะ นี่นะคะ คือใช้งานได้ทุกจุด นี่ก็เป็นที่เสียบบุหรี่ ได้นะคะ หรือว่าเราจะแปลง มาเป็นอันนี้ใส่เสียบนี่ค่ะ ใช้งานได้จริงเป็นที่ใส่ชาร์จก็ได้นะคะ เราก็มาเสียบ คือดีมากนะคะ เรา รถค่อนข้างที่โอเคนะคะ สตาร์ทติด แอร์เย็น ฟังเพลงเพราะนะคะ ฟังก์ชันมีครบเลย กระจกนะคะ กระจกของเขาคันนี้จะเป็นกระจกในส่วนของปรับ ไฟฟ้า นี่นะคะ ใช้กดคือปรับได้เลยนะคะ แล้วคือปรับลงได้เลย กระจกใช้งานได้4บานนะคะ ใช้งานได้ทุกจุดนะคะ4บานนะคะ ไฟฟ้า ก็คือเราสามารถกดเลื่อนได้เลยนะคะ ตามความชอบ คือ คันนี้ก็ค่อนข้างที่พร้อมนะคะนี่โมให้เราดูให้ดูเลยว่ารถมันใช้งานได้จริง ทุกอย่างคือเจ้าตัว Camry คันนี้ออปชั่นเขาคือดีมาก คือใช้งานได้จริงหมดทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟเอ่ยนะคะ ภายในนะคะ วิทยุ CD นะคะ หรือว่าจะเป็นแอร์นะคะ ก็คือใช้งานได้จริง ลูกค้าเนี่ย สนใจคันนี้เข้ามาดูรถได้เลย คือรถพร้อมใช้แค่ทดลองขับ แต่บอกเลยว่าขับดีขับนิ่ม Camry คือเป็นอะไรที่ สวยแล้วก็นิ่มอยู่แล้วนะคะ เข้าไปนี่คือ สมรรถนะในการนั่งคือสบายเลยนะคะ ก็ยังไงก็ฝากเจ้าตัว Camry คันนี้ด้วยนะคะ ปี 2008 นะคะ เครื่อง 2.0G นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบอกเลยว่ารถนะคะ ราคาเบาๆนะคะ 300,000 ต้นๆเนี่ยมีมาไม่เยอะนะคะ อย่างเจ้าตัวเนี้ยลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ดีและพร้อมใช้เลยลูกค้าเอาไปเนี่ยรับประกันเลยว่าได้รถดีแน่นอนนะคะ แล้วของเราเนี่ยรับประกันตัวบอดี้ให้ด้วยนะคะ รับรองว่าไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนค่ะ คือเอาไปเนี่ยสบายใจหายห่วงที่สำคัญไม่มีการตัดต่อนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะดูนะคะ ผ่านช่องเซลล์มาช่วยขายรถนะคะ ช่อง YouTube ของเรานะคะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ยังให้สิทธิ์โปรโมชั่นนะคะ ในช่วงของเดือนมกราแล้วก็เป็นช่วงต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ สามารถนะคะ โทรเบอร์หรือสอบถามเข้ามาในเพจก็ได้นะคะ เส้นทางอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ เต็นท์ของเราอยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกตลิ่งชันนะคะ มาไม่ยาก เต็นท์อยู่ติดถนนเลยค่ะ TK Good Car นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะ ที่ดูช่อง YouTube นะคะ ผ่านช่องเซลล์มาช่วยขายรถ อันวันนี้นะคะโบให้ราคาพิเศษนะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นให้ไปเลยส่วนลดสูงถึง 20,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ จากหน้าร้านนะคะคันนี้จะขายตั้งอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูจากช่อง YouTube นะคะ เราปรับลดให้เลย 20,000 ทันทีนะคะ เหลือเพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ รีบๆมาเลยนะคะ เพราะว่าต้นปีลูกค้าค่อนข้างที่เข้ามาหารถราคา 300,000 ต้นๆกันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะคะ แล้วก็เจ้าคันนี้เป็นรถที่ตอบโจทย์นะคะสำหรับลูกค้าหลายๆท่านเลยด้วยนะคะ เพราะว่าใช้ไปเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นรถ ขับทางไกลนะคะ หรือว่าใกล้ไกลก็คือค่อนข้างที่ว่าโอเค แล้วก็สมรรถนะในการขับเนี่ยดีเยี่ยมเลยนะคะ กับเจ้าตัว TOYOTA CAMRY ปี 2008 นะคะ สีบอลตัวนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นบอลเทานะคะ สีเทาๆนะคะ แล้วก็กำลังเครื่อง 2,000 ซีซีนะคะ ก็คือขับเคลื่อนรับรองว่ารับรองเหยียบพุ่งแน่นอนนะคะ ไม่อืดนะคะ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็สามารถทำได้นะคะ ทุกขั้นตอนที่ลูกค้าต้องการนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็ยินดีค่ะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นนะคะ บริการให้ถึงที่เลยนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเตรียมเอกสารให้พร้อมเท่านั้นเองนะคะ เราวิ่งไปเซ็นไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะคะ สบายใจหายห่วงได้รถแน่นอนนะคะ ย้ำเลยว่าเครดิตดีคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้นะคะ ถึงจะเป็นรถปีต่ำๆแต่ลูกค้าก็สามารถที่ใช้เงิน0 บาทออกรถได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอแค่เพียงลูกค้าเครดิตดีเท่านั้นเอง หรือถ้าลูกค้าสนใจจะซื้อสดก็ยินดีค่ะ อันนี้ข้อดีเลยสำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่ต้องการซื้อสดนะคะ แบบว่า เอาแค่กำลังเราที่เราพอดีไม่ต้องจัดไฟแนนซ์ให้เสียดอกเบี้ย แล้วแต่ลูกค้าสะดวกก็ยังไงโบฝากกับเจ้าตัว Camry คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ปี 2008 นะคะ ใครท่านใดกำลังมองหาอยู่แนะนำลองเข้ามาค่ะ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันอยากให้ลูกค้าเข้ามาเที่ยวแวะชมดูรถของเราที่เต็นท์ TK Good Car รถเยอะมากนะคะ มากกว่า 200 กว่าคันเลยนะคะ ให้เลือกชม ก็เอาไว้สัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวโบจะมีรถใหม่เข้ามาอีก เป็นรุ่นไหนอะไรคอยติดตามดูทางช่องเซลล์มาช่วยขายรถไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะว่าเวลามีการจะลง YouTube หรือว่าลงโฆษณาเนี่ยมันจะได้มีการแจ้งเตือนให้กับลูกค้าได้เข้ามาดูมาชมกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันนะคะ โอกาสคลิปหน้านะคะ แล้วก็จะมีรถคันไหนนะคะ ติดตามดูได้เลยนะคะ พี่เซลล์ทุกๆคนจะรีวิวให้นะคะ เอาไว้วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.